สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เพจดังเฉลยให้สาเหตุหนิงปณิตา โพสต์เดือดอย่าใช้ลิ้นประจานตัวเอง จากกรณีพิธีกรและผู้จัดละครคนเก่งอย่างหนิงปณิตา ออกมาโพสต์เดือดกลางไอจีว่าปวดพยุงร่างเข้าห้องน้ำแต่โดนหาเรื่องงงณจุดจุดนี้เมาโดนของผีเข้าหรือเพี้ยน เขาถึงว่ากันว่าการพูดนั้นให้ใช้สมองไม่ใช่ใช้ปากเพียงอย่างเดียว หากคุณคิดดีพูดดีและทำดี คุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร ดังนั้นอย่าใช้ลิ้นประจานตัวเอง และแชร์สตอรี่คำคมเด็ดๆ จากอาจารย์เป็นหนึ่งด้วยว่า คนที่ตอแหลมักจะรู้ตัวและมีสติอยู่เสมอ ถึงได้ตอแหลแบบเสมือนจริงทุกครั้งทำเอาชาวเน็ตหูผึ่งตาลุกวาว เกิดความสงสัยในใจว่า เอ๊ะ ยังไง ข้อความนี้หนิงต้องการฟาดใคร หรือสื่อถึงใครหรือเปล่า ไม่ยอมให้คนข้องใจนาน ล่าสุดเพจ จอมเผือกอย่างเจ๊มอยร้อยแปด ก็ได้ออกมาเฉลยคำตอบแล้วว่า อย่าใช้ลิ้นประจานคน แม่บอกไม่ได้เป็นอะไร แค่โมโห อีหนึ่งที่อาละวาดด่าทอแม่หน้าห้องน้ำปั๊ม เพราะแย่งเข้าห้องน้ำ แม่บอกรีบแทบแย่ ห้องน้ำมีตั้งเยอะแยะ แต่อีหนึ่งมันก็ไล่ไม่ให้เข้า เอ็นดูแม่ แฮชแท็กอีพิมเมียพี่จินผัวแม่หนิงไง ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ